ห้าคำถามค้นใจกับ
ยิบย่อย เวลาเครียดและเศร้าจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง
เรื่องดีที่เกิดขึ้นในวันนี้
ว้าย
ในมิตรภาพระหว่างเพื่อนให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด
คำพูดที่ฟังแล้วกระทบกระเทือนใจที่สุด
เรื่องที่กำลังให้ความสนใจอยู่ในช่วงนี้ เรามีนิสัยอะไรที่ไม่ดีที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไขบ้าง ยิบย่อย
ยิบย่อ
ยิบย่อยวันนี้เป็น
ย
อี พี พิเศษค่ะ ยิบย่อย self check ค่ะ
เป็น อี พี ที่เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ในการเหมือนแบบค้นใจกันและกันและให้ทุกคนร่วมกันค้นใจพร้อมไปกับพวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ เราจะมีเซตคำถามนะคะ เป็นคำถามที่เจเจเลือกมาแล้วแบบเหมือนกับหลายๆข้อ เราจะทำการสุ่มเอานะคะ เป็นจับฉลากแบบนี้ว่าเราจะได้คำถามไหน ห้าคำถามค้นใจกับ
ยิบย่อย
ก่อนที่เราจะจับคำถามกันนะคะ เราจะมาบอกว่าเหตุผลในการทำ อี พีนี้ขึ้นมา
อืม
คือเราอยากที่จะทั้งพวกเราเองแล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ มีโอกาสได้ self check หรือเช็คสภาพใจของตัวเอง
อืม
เพื่อที่ว่าเราจะได้บำบัดและเยียวยาตัวเองได้
อืม ใช่
โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยี่สิบสี่ล่ะ
ออกมาแล้วนะคะ
คำถามแรกก็คือ
ตึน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 
question number one
เปิดให้เขาดูวันเขียนว่า
แต่เรายังไม่ดู
เวลาเครียดและเศร้าจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง อืม
ถ้าหลายๆคนบีว่าจะตีความไปเป็นอันเดียวคือเครียดเศร้าทำยังไงดี แต่บีว่าเครียดกับเศร้าอ่ะต้องดีลคนละแบบ
อ๋อเหรอ
ใช่ ทั้งเครียดและทั้งเศร้าอ่ะบีจะแบ่งแฉกออกเป็นสองแฉกฟริ้งอย่างนี้สมมติว่าเป็นคำว่าเครียดของบีอ่ะจะไม่ใช่ว่าเครียดแล้วก็โดดเข้าไปหาทางออกเลยทันทีบีต้องดูก่อนว่าอีเครียดนี่มาจากไหน
อ๋อ
แยกออกมาเป็นสองชิ้น A คือไม่มีเรื่องอะไรขนาดนั้นเลยแต่เราหาเรื่องเครียดไปเองคือ
แล้วอันนี้แก้ยังไงคะ
ดึงดราม่าก็คือแก้ที่ mental ต้องดูว่าสถานการณ์นั้นนะมองอะไรผิดไป แล้วเราค่อยๆไปเจาะเจาะตรงนั้น หรือเราบางทีอะเจาะไปเจาะมาว่าเรารู้สึกกับเรื่องไหนเยอะผิดปกติหนึ่งเลยเมนมาหรือเปล่าอ่ะเข้าใจไหมเออเรื่องปกติที่เราเคยเครียดประมาณสิบทำไมวันนี้มันกลายเป็นร้อย
ฮอร์โมนเปล่า ให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามีสิทธิ์
กับอันที่สองถ้าเกิดเรารู้สึกง่ายกับเรื่องที่ปกติไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนักอ่ะอาจจะต้องมาดูว่ามันเป็นแผลอะไรบางอย่างของตัวเราหรือเปล่าเป็นปมเราหรือเปล่ามันต้องค่อยๆไปเจาะหาเราอีกทีนึงแต่ว่าอีกอันนึงคือเครียดเพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้สมมติว่าคุณจะต้องส่งงานพรุ่งนี้แล้วแล้วชิบหายชีวิตนี้ไม่เครียดเลยเลยคือยังไม่ได้ทำเลยแต่ไม่เครียดเลยอ่ะ
อืม อืม ก็ไม่ดีนะ
ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ก็จะอันตราย
มันเป็นระบบธรรมชาติของสมองเราที่จะรู้ว่าเราต้องแบบบีบบังคับเราให้เกิดความกระตุ้นน่ะที่จะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่างานไม่เสร็จทำอะไรผิดพลาดไปโกหกใครไปแล้วรู้สึกแย่หรือรู้สึกเครียดรู้สึกสะสมจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกับสถานการณ์คือต้องลงมือทำหาทางแก้หรือว่าทำผิดให้เป็นถูกแล้วแต่สถานการณ์คนไปวิธีการความเครียดคือแบบนี้แต่ความเศร้าก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกันความเศร้าก็ของบีก็คือแบ่งสองแฉกว่าเศร้าเกินเบอร์เศร้าฮอร์โมนเศร้าที่ใจเราเองหรือว่าเศร้าเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วความเศร้าอ่ะของบีเป็นก้อนที่ต้องดูแล
อืม
mental ตัวเองหมดเลย
ใช้วิธียังไงวิธี
เอาวิธีห่วยๆก่อนไหมที่ใช้บ่อยที่สุด
ได้ดิ ได้ดิ
ดูทีวีกับกิน คือนี่คือวิธีที่บีใช้ แต่ว่าของบีอะอันนั้นมันคือพักก่อน เป็นยาชาเป็น first aid
อ่ะเข้าใจ
แต่ว่าถ้าเกิดบิ๊บไม่ continue ที่จะไปหาต้นตอปัญหาและแก้ปัญหาจริงๆอ่ะบิ๊บก็จะไม่หาย
อืม
ผ่อนคลายก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเครียดเราอยู่ในสภาพจิตที่มันไม่ค่อยดีอะค่ะทุกคน บางทีเรามองทางไม่ชัด
เออบางทีมันคิดไม่ออก
พักได้ผ่อนได้เพื่อให้เราอยู่ในสภาพที่เหมาะสมในการที่จะสายตาหิ้งเหมือนเหยี่ยวอะแต่ว่าอย่าพักนานไปซะจนมันกลายมาเป็นความเครียดเพิ่มให้ตัวเองกับการที่ไม่ยอมแก้ปัญหาชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในการที่บีจะผ่อนคลายหลังๆ
อืม
สมัยก่อนบีจะไปทางพระมามากคือธรรมะแบบ
ธรรมะเลย
คืออ่านธรรมะหรืออะไรทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่บางทีใครที่อ่านธรรมะเยอะๆหรืออะไรเยอะๆจะรู้ว่ามันก็มีกับดักของมันอยู่เหมือนกัน บางคนอ่านธรรมะแล้วสบายใจขึ้นก็เอาแต่อ่าน แต่เราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆ เหมือนเราใช้เขาเป็นแค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอะแต่เราไม่ได้เอามาประกอบใช้ในชีวิตต่อ
เราไม่ได้เอามาประยุกต์
สมมติว่ามีธรรมะสองอันขึ้นมาว่าอ่ะความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเกิดเราเอามาใช้ในทางที่ดีก็คือดี ถ้าเกิดเราเอามาใช้ทางไม่ดี มีอันนึงเกิดขึ้นมาเป็นธรรมะเหมือนกัน บอกว่าไม่มีมิตรแท้ถาวร ไม่มีศัตรูถาวร หรือบางคนเบื้องหน้าเป็นอย่างนึง เบื้องหลังอาจจะเป็นอย่างนึงก็ได้ ขอให้เราวางใจให้เป็นกลาง อ่ะ มันถูก abuse ได้ง่ายอ่ะ บอกว่าเฮ้ยอ่านธรรมะเยอะ ทำไมหนูถึงชีวิตไม่ดีขึ้น เพราะมันขึ้นอยู่กับ attitude ในการอ่านด้วย เราเอาธรรมะมาช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทางจิตใจเราจริงๆไหม หรือเราเอาธรรมะมาใช้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีกว่าคนอื่น ต้องระวัง
สังเกตตัวเอง
อืมค่อยๆดูไปอ่ะแล้วก็สังเกตตัวเองที่ judge ตัวเองอีกทีนึงด้วยนะ
ลึกมาก
มันไม่ได้ลึกทุกคนเป็น แต่ว่าแค่เราดูทันไหม
อืมอืมอืม
บีไม่ได้บอกว่าดูทันเยอะนะ มันเราทันบ้าง ส่วนใหญ่ไม่ทัน อ่ะเจ๊
ฮะ
คลายเครียดคลายเศร้า
วิธีของเราคือเราจะเป็นคนที่เหมือนมีปัญหาเราอยากจะแก้ปัญหาที่ตัว core ของมันเลยคือตัวแก่นของมันเลยแต่ทีเนี้ยวิธีที่ทำให้เหมือนที่ยิปโซบอกว่า hawk eye และเฉียบคมอะสำหรับเราที่ได้ผลมาตลอดเลยอะไม่ว่าจะเครียดหรือเศร้านะเราจะเขียนออกมาให้เยอะที่สุดมันเหมือนแบบเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะเคยทำพวก mind mapping ที่โรงเรียนสอนอะบางทีอะเวลาเราเขียนอะไรลงไปอะถึงแม้ว่าตอนแรกอะมันดูไม่สอดคล้องกันเลยสักนิดอะเราจะโยนลงไปก่อนอย่างสมมติว่าวันนี้รู้สึกโมโหผิดปกติน่าจะมีความเครียดว่ะเขียนแล้วนะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจปึ้งรู้สึกไม่ชอบตัวเองเลยไม่ชอบหน้าตาตัวเองเลยวันนี้รู้สึกไม่สวยเป็นพิเศษปึ้งปึ้งปึ้งบางทีอ่ะเขียนไปเขียนมาแรนดอมไปก่อนอ่ะอยู่ดีๆเว้ยพอมองกระดาษแผ่นนั้นอ่ะอ้าว
ชิบหายเรื่องเดียวกัน
เจอจุดร่วมบางอย่าง
เออใช่
แล้วก็เลยเห็นว่ามาจากอันนี้นี่หว่ามาจากอันนี้เองเนี่ยเจใช้วิธีแบบเนี้ยเราเจมักจะเจอคำตอบแล้วพอเราเจอคำตอบอะเราก็เหมือนจะได้ทางไปต่อแล้วว่าแบบอ๋อโอเคก้อนนี้นี่นาที่สำคัญสำหรับเราแอบกลัวอนาคตหรอรู้สึกไม่มั่นคงหรอมันจะค่อยๆเหมือนแบบ reveal itself ออกมาแต่ต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกจริงๆนะคือเขียนไม่กักอะพอเราเจอแล้วอะเราค่อยกลับมาคิดว่าอะสมมุติ
อืม
อี สี่ ปัญหาของมึงเนี่ยคืออันนี้ละทีเนี้ยเอาไงต่อแล้วมันก็จะกลับมาที่วิธีทางเลือกตอนนี้ทำอะไรได้เลยไหมถ้ายังทำไม่ได้เลยก็ยังไม่ต้องทำแต่เดี๋ยวเราจะมา
อื
planning กัน เราจะมาค่อยๆทำอืมอันนี้ก็คือ
อืมอืม
method ที่เราใช้เพื่อแก้ไขปัญหานะคะ ส่วนอีกอันนึงทำเพื่อบรรเทาก็คือออกกำลังกายก็คือใช้ในเรื่องของเคมีเข้ามาช่วยละ ให้ร่างกายมันหลั่งฮอร์โมนที่มันเป็น positive ออกมา พวกแบบเอนโดฟินโดพามีนอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้ามาช่วยในช่วงที่เราอาจจะเหมือนประจุลบมากๆ อีกอันนึงก็คือพุ่งเข้าหาพวก safe zone หรือสถานที่แห่งความสบายใจ ซึ่งอาจจะเป็นสถานที่จริงๆก็ได้เหมือนเราชอบทะเลมันแบบ soothing สำหรับเรา
อ๋อ อ๋อ
หรือบางทีก็คือโทรหาน้อง โทรหาโซ โทรหาเพื่อน คุยกับคนที่เรารู้สึกจริงๆว่าเหมือนแบบฉันไม่ได้จะให้เธอมาช่วยแก้ปัญหานะ แต่บางทีเราเหนื่อยเหลือเกิน เราเศร้าเหลือเกิน แล้วเราแค่อยากจะรู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกไว้ใจเขาแล้วเรารู้สึกปลอดภัย แล้วเราอยากได้ยินเสียงเขา บางทีแค่ได้คุยกันอยู่ดีๆ mood ก็เปลี่ยนนะ แบบจากเศร้ามากๆอยู่ดีๆ มันก็ไม่ได้มาช่วยกูแก้ปัญหาหรอก มันก็แค่เป็นมัน แล้วมันก็แค่คุยเรื่องอื่น ปัญญาอ่อนอะไรของมัน หรือมันก็ส่งมีมอะไรหรือส่ง reels แบบประหลาดๆมาแล้วเราก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีอ่ะมันก็ amazingly ทำให้เรารู้สึกเบาขึ้นได้ หายเครียดแล้วอ่ะ ก็มีนะ
เข้าใจนะ รีบจับอันต่อไปดีกว่า
จับตาเธอเขย่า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 
นี่มีหัวใจอยู่ลางๆ
อ่ะเป
เห็นิเห็นหัวใจไหมไม่เห็น
ดเปิด ไม่เห็น
เอาช่างมันเถอะ
แฮ่อ่านไม่ออกกลับล่าง
เรื่องดีที่เกิดขึ้นในวันนี้
ว้ายอ่ะเจก่อน
ไล่มาสิ
เรื่องดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตื่น
ตอนนี้คือเที่ยงยังครึ่งวันเท่านั้น
เที่ยง หนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วสุขภาพแข็งแรง อันที่สองเปิดประตูออกมาก็เจอโจก็คือแมวของเรานะคะ มานอนแอ่งรออยู่คือมันเป็นนิสัยของเขาที่เขาจะมารออยู่หน้าประตูห้องนอนทุกเช้า
อืมอืม อ่า
แล้วเราก็จะเล่นกับเขา
เออ
ข้อที่สามก็คือเราลงมาแล้วเราก็ได้ชงกาแฟแล้วกาแฟก็อร่อยสุดๆค่ะ
เออ
ข้อที่สี่สามีตื่นเออคุยกันแล้วก็พูดจาติงตองใส่กันแล้วก็กอดกันแล้วเราก็รู้สึกมีความสุข ข้อต่อไปเราเจอความสุขใหม่ในวันนี้ที่ไม่ใช่ routine
อ่า
คือเราอะได้ทำฉลากอันนี้ใช่ปะแล้วปกติเราจะไม่ใช่สายที่แบบ craft หรือทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะเลย ซึ่งอันเนี้ยก็อย่าเรียกว่าศิลปะ
เออเออ
แต่ว่าในขณะที่เรานั่งเขียนอยู่อะ
เออ
แล้วเราได้ตัดกระดาษอะการตัดกระดาษทำให้เจมีความสุข
มัน therapeutic มันมันบำบัด
มัน therapeutic แล้วได้ยินเสียงกระดาษตอนโดนตัดอะแบบอุ้ยทำไมดีอะ
เหมือนเซนโยไหมเหมือนเซนโย
เหมือนเซนโย
เหมือนกลับไปอยู่ตอนเด็กที่เราทำบอร์ดอะ
ก็เลยค้นเจอว่าแบบเฮ้ยตัดกระดาษเขียนอะไรนิดหน่อยด้วยปากกาสีแม่ง soothing มันก็เพลินดีเหมือนกันเนาะเออแล้วจากนั้นก็ออกมาบ้านรถติดฉันก็เปิด
เพลิน
YouTube ฟังแก้เบื่อเราก็ดันเป็น
เออ
อี พี ที่รู้สึกว่าดีแล้วก็ได้หัวเราะออกมาเยอะมากเออแล้วเสร็จก็มาโผล่ตรงนี้แล้วนะคะ
เออ
ก็คือการได้ spend time อยู่กับก้อนนั่นเอง แล้วฉันก็เอาของเล็กๆน้อยๆให้ก้อน
ใช่
แล้วก้อนก็ดีใจ แล้วก้อนก็ยิ้ม แล้วฉันก็รู้สึกมีความสุขเวลาที่เห็นเธอยิ้ม
เดี๋ยวขึ้นมาเป็นก้อนของขวัญให้ก้อนตรงนี้ เรื่องดีที่เกิดมาของมิววันนี้คือหนึ่งยังไม่ตาย
ใช่
ตื่นมาจริงๆเพราะว่าเราผ่านเหตุการณ์เฉียดรู้สึกเหมือนกับว่า
ใช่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 อืม
จะไม่อยู่แล้วจริงๆอ่ะมาแล้ว
มาแล้ว
สำหรับบียังหายใจโอเคอยู่
อืม
ก็คือยังมีโอกาสอยู่ ข้อดีของบีในชีวิตอาจจะมาพร้อมกับข้อเสียที่เรา pick up ได้เสมอเว้ย อย่างเช่นสมมติพี่ตื่นขึ้นมาทำไมช่วงนี้ตื่นมาแล้วมันเศร้า มันขมุกขมัว มัน confused มันฉันไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วมีนกร้องนะบอกก่อน
อ่า
ที่บอกว่าเฮ้ยตื่นขึ้นมาโชคดีจังเลยที่มีชีวิต ฉันไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งบนทุ่งดอกไม้แล้วแบบอุ้ยดีจังเลยที่มีชีวิตไม่
เออเออ
ฉันตื่นขึ้นมาสภาพเนี้ย โอ้ยทำไมทำไมสมองปั่นป่วนจัง
เออ
แต่เออ มันเป็นแต่เอออะ
เออ
มันไม่ใช่ความรู้สึกว่าดีตลอดเวลา แต่มันเป็นความรู้สึกเห็นในส่วนที่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นข้อดีข้อที่สองที่ทับซ้อนเข้าไปอีกคือยังดีที่มีทัศนคติที่ยังสามารถเห็นข้อดีของชีวิต ตื่นมาบิ๊บมีปัญหาโอ้ยเจ็บสิวจังเลย <laughs> สิ่งที่พี่คิดอย่างแรกไม่ใช่ข้อดีถูกไหมพี่คิดถึงปัญหาก่อนเจ็บสิวจังเลยคุณมาโอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เหมือนตีตัวตุ่นอะคืออันนี้หายไปอันนั้นขึ้น
อ่ะ อันนี้ขึ้นเออเออ
อันนี้ขึ้นอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเออช่วงนี้แบบสงสัยฮอร์โมนมีปัญหาแน่เลยทำยังไงดีอะไรเงี้ยรู้สึกแย่แต่ในขณะเดียวกันอย่างน้อยที่สุดนะมีสิวขึ้นอย่างเงี้ยณตอนนี้ผมยังไม่ร่วงเหมือนเมื่อก่อน อย่างเกิดขึ้นจากปัญหาที่ฉันเคยเจอมาหมดเลยว่าที่ฉันมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่โอเคว่าฉันเคยเจอหนักกว่านี้มาแล้วฉันเคยตื่นมาแล้วแบบปวดท้องที่เป็นนิ่วซะจนลงไปกลิ้งค้างอยู่กับพื้นแล้วอยู่ในความเจ็บปวดสองชั่วโมงเต็มเพราะฉะนั้นสิวเหรอ ไม่แย่เท่าเมื่อก่อนคือไม่ได้บอกว่ามันดีแต่ว่ามันไม่แย่เท่าเมื่อก่อน
สิวก็ยังดีกว่านิ้ว
ใช่และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะภายใต้เรื่องสิวอย่างเดียวนะคะคือโชคดีจังเลยที่ฉันเกิดในยุคที่มีนวัตกรรมที่เขามีที่แปะสิวลายน่ารัก
ค่ะ สติกเกอร์น่ารั
อย่างนี้ออกมา
ก
สมัยก่อนอะมันไม่มีอะไรน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันมีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันทำให้การเป็นสิวอะมันยังดูมีความสุข
จริง มันคิ้วขึ้นจริง
นี่ยังไม่จบเลยตื่นมาเชี่ยนัดเจ๊ออกจากบ้านสิบโมงเว้ยโอเคตอนนี้เรามีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่อึดอัดไม่ยอมออกกำลังกายเลยต่อต้านมาเป็นเวลานานมากแต่ว่าตัดสินใจว่าอ่ะโอเคเว้ยต่อให้เรารู้สึกไม่มีแรงขนาดไหนก็ต้องลุกขึ้นมาทำก็เลยเปิดแบบโยคะแบบโคตรเบาอ่ะสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็เล่นตามเล่นตามไปเรื่อยตลอดเวลาที่มันมีเสียงในหัวว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วพอเถอะร่างกายไม่ไหวหรอกฉันก็แบบเงียบ shut up <laughs> คือแบบ ก็ทำต่อไปทำต่อไปข้อดีอีกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้คือดีใจที่เราสามารถทำสิ่งที่เราตั้งใจแล้วดีกับร่างกายตัวเองโดยที่ไม่ยอมแพ้กับเสียงในหัวแล้วก็อะไรอีกอ่ะอ๋อวันนี้อ่ะตรวจสอบสภาพจิตใจได้ว่าตัวเองเป็นกริ้ว
หรอเป็นโกรธเหรอ
กริ้วไม่ใช่โกรธกริ้วแบบพิโรธจริงๆเดี๋ยวเจ๊ตั้งแต่เช้าอ่ะแม่งขี้โมโหคือโมโหอะไรไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างแกล้งฉันนะแม้แต่แบบไอ้แผ่นแปะสิวบางทีแบบอีบีบิวยังดีดออกจากมืออะไรเงี้ยแล้วประตูเปิดไม่ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีวันแบบนั้น
เออ เออ
โชคดีคือรู้ตัวทันว่าตัวเองกริ้วกริ้วผิดปกติมันทำให้เราเตรียมตัวไว้ก่อนว่าวันนี้บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งรีบไป
อืม
judge ว่าอุ๊ยอันนั้นไม่โอเคอันนี้ไม่โอเคเป็นเพราะเราอะพร้อมจะแบบไฟอยู่แล้ววันนี้แล้วข้อสุดท้ายแน่นอนวีได้มา
อืมอืม
spend today กับเจเจแล้ววีก็ได้ของขวัญที่ทำให้รู้ว่าพี่สาวนึกถึงเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆต่อมา
ฉันจับเราจะกลับขึ้นมาสองอันเราหันฉันให้เธอเลือก
เอานี้ใกล้ๆดิหนึ่งสองฮุบ
อ่ะ อะไรอะดูดิ
ในมิตรภาพระหว่างเพื่อนให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดบีรู้เลยทันที
ตอบดิตอบแทนเลย
ตอบแทนเจเจเหรอ
อืม
ก็ความจริงใจปะ
ใช่
บีเป็นเหมือนกันแต่ความจริงใจบีบอกเลยนะมันมีหลายมิตินะมึง
อีกแล้วเหรอทำไมมันต้องแบบ
มีร่มมีแฉกมีต้นกิ่งก้านใบอะไรเนี่ย
ฉันไม่ได้มีมันมีของมันอยู่แล้วเราแค่พูดถึงมันขึ้นมา
ของเราก็คือจริงใจไม่หักหลังกันอันนั้นเรียกว่าเพื่อนจบ
ของบีจริงใจอย่ามาซ่อนเงื่อนไม่พอขอโทษ
ไม่พออ่ะมีอะไรอีก
ไม่พอบีบอกว่าจริงใจ
มีอะไรอีกไม่ใช่จิงโจ้ใช่ปะล่ะ
ใช่ ไม่ไม่จริงๆแล้วว่าบีหมายความว่าไอความจริงใจที่พูดถึงคือจริงใจแบบบีต้องการ clear communication ในความจริงใจนั้นด้วยบางคนน่ะจริงใจนะแต่การสื่อสารมันไม่ตรงไปตรงมาคือบีเป็นคนที่ชอบคนที่สื่อสารตรงไปตรงมาบีไม่ได้บอกว่าต้องขวานผ่าซากหรือด่ากันตลอดเวลาอันนั้นมันไม่ใช่นิยามของเขาว่าตรงไปตรงมาความตรงไปตรงมาก็มี
ครับ
timing หรืออะไรของมันแน่นอนว่าวิธีการพูดที่ให้ไม่หักหาน้ำใจแต่บีอ่ะอยู่กับคนอ้อมไม่ได้บีรู้สึกว่า
ชีวิตยากพอแล้ว ถ้าเกิดกูต้องมานั่งไขปริศนากับการคุยกับเพื่อนตัวเองในวันที่ควรจะเป็น safe zone กับกูอีก กูไม่เอา
จริงใจให้ตายยังไงถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยววันนึงก็จะเข้าใจผิดกันเป็นคนดีอย่างเดียวไม่พอมันต้องเป็นคนดีที่เข้ากันได้ด้วย
เฮ้ยต่อไปใครจับ
บีจับ
อ่ะ
กลับหัว
คำพูดที่ฟังแล้วกระทบกระเทือนใจที่สุด
เจเจก่อน
ของใจ dark มากเลยนะ คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเคยออกมาพูดเกี่ยวกับรสนิยมทางเพศสภาพของเรา
ยังเป็นเรื่องนี้อยู่เหรอ
ยังเป็นเรื่องนี้อยู่
ทำไมอ่ะ
เพราะมันกระทบกระเทือนใจที่สุด
จริงเหรอ
อืมใช่แล้วก็มีบุคคลใกล้ชิดกับเรามากๆแล้วก็เออเป็นคนที่เรารักอะเขาก็เหมือนบอกว่าแบบทำไมไม่เห็นต้องพูดแบบนั้นเลยหรือไม่เห็นจำเป็นจะต้องบอกให้ใครรู้เลยคือเราก็ยึดมั่นในความแบบเอ้ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยตอนนั้นกูก็มีจุดยืนแข็งเลยตอนนั้นแข็งอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็ตอบกลับมาว่าแบบเออแต่เขาอายอันนั้นแหละเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกแบบ จึกจึกเหมือนถ้าโซบอกว่าโซอายที่มีเจเป็นพี่อย่างเงี้ยเจคงรู้สึกแบบโอ้เจรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจึกใจเจประมาณนี้ค่ะ
เอาเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรำคาญได้ปะ
ได้ดิถ้าเกิดคำนี้มาโอ้สะกิดติงสะกิดติงกูเหลือเกินมันจึก
คิดมากสมัยก่อนอะเหมือนบีอะชอบโดนตราหน้าด้วยคำนี้มาตลอดและบีก็คิดว่าเฮ้ยกูเป็นคนคิดมากจริงๆว่ะเหมือนบีเริ่มลองสังเกตเร็วๆนี้เองหลายๆครั้งที่บีโดนคนบอกว่าเฮ้ยคิดมากไปหรือเปล่า
อืม
สถานการณ์ที่บีโดนพูดอย่างนี้นะมักจะไม่ใช่สถานการณ์ที่บีคิดมากจริงๆเลย บีไม่ได้บอกว่าบีไม่คิดมากเลยในชีวิตนี้
คนละเรื่องคนละเรื่อง
แต่หลายๆครั้งแทบจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวะที่เราโดนบอกว่าคิดมากมักจะเป็นตอนที่หนึ่งกูดันเห็นอะไรบางอย่างที่เขาไม่เห็น
ให้ทายได้ไหมสิ่งที่มึงไปเห็นเข้าเป็นสิ่งที่อาจจะขัดกับ
ผลประโยชน์อะไรบางอย่างของเขา
ผลประโยชน์เขาแล้วทำให้เขาไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ใช่
นั่นไง
หรือบางทีสมมุติว่ามีคนมานินทาคนอื่นให้พี่ฟังพี่บอกเฮ้ยแกอย่าพูดอย่างนั้นเลยแกก็คงไม่มีใครอยากเจอเรื่องเดียวกันอะ
อ่าไม่มีใครอยากโดนแบบนี้
เออใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราอย่านั่นดีกว่าทุกอย่างเนี้ยเฮ้ยเล่าแค่นี้อย่ามาคิดมากได้ปะแกไม่คิดมากเนาะ
เออ คิดมากไปเปล่าแก
ไม่ใช่จังหวะที่กูคิดมากอะแต่เป็นจังหวะที่กูคิดอะไรที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการให้คิดอะสมมติจะโทรมาปรึกษาบีหรืออะไรบีอะเราต้องการคนที่ป่วยไส้แตกจะทำอะไรผิดไม่ดีหรืออะไรก็ได้ แล้วต้องการเพื่อนที่แบบใช่มึงอย่างนั้นเลยมึงทำถูกแล้ว
อืมอืม อ่าอ่า
มึงอย่าโทรหากู
กูไม่ใช่คนนั้น
มึงไปโทรหาคนอื่น เพราะว่ามึงจะได้อย่างเงี้ย มึงจะได้คำขัดใจอะไรบางอย่างที่มันฟังแล้วมันเหมือนกับมันไม่ตอบโจทย์ ความรู้สึกว่าตอนนั้นกูอยากได้ยินอย่างนี้
อืมอืม
กูอยากต้องการพวก
อืม
confirm ว่าสิ่งที่กูทำถูกทุกอย่าง มึงอย่าโทรหากู กูไม่ใช่คนนั้นสำหรับมึง แล้วพอโทรมาแทนที่มึงจะไม่พอใจสถานการณ์ตอนแรกมึงก็มาไม่พอใจกู
ไม่พอใจว่า
อ่ะ สุดท้ายข้อที่ห้านะคะ
ตึ้ง
เรื่องที่กำลังให้ความสนใจอยู่ในช่วงนี้ของเจคืออะไรคะ
ของเจเป็นเรื่องของ mental health เป็นช่วงที่ได้ค้นพบตัวเองว่าที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปีอะดูแลสุขภาพร่างกายอย่างดีมาตลอดแต่ไม่เคยดูแลสุขภาพจิตเลย แล้วหลังๆอะพอได้เริ่มมีการศึกษาธรรมะอะไรเงี้ยก็เลยได้เรียนรู้ว่า
เข้าใจ
อ้าว จริงๆแล้วอะ it's not all about ศาสนา แต่มันคือหลักการความจริงที่มันนำมาประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตและมันดีมากๆ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย สนใจในเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็ไม่ได้สนใจแค่ในเรื่องของธรรมะด้วยนะ ก็คือไปดูแบบ mindfulness ฝั่งตะวันตกด้วย พุทธศาสนาด้วย แล้วก็ดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับจิตใจของเราเนี่ยแหละว่า อ๋อ โอเค มันเป็นพลังงาน มันฝึกได้ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เกิด passion อะไรบางอย่าง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละค่ะ ที่ผ่านมาเราดูแลแต่ physical health ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรามันเห็นเนาะมันจับต้องได้ว่า
อืม
เฮ้ย เล่น weight แล้วกล้ามขึ้นว่ะ เฮ้ย cardio แล้วผอมลงว่ะเรารู้สึกได้
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ อ้าว ก็เป็นป่วยมาตลอดนี่ เป็น depressed เป็น panic เป็นโน่นเป็นนี่ทีแต่ทำไมไม่เคย
เออ
take it seriously เออ ก็เลยเริ่มลองศึกษาลองหาวิธีใช้หลักการเดียวกันเลย
เออ
กับตอนที่ลุกขึ้นมาจะดูแลร่างกายตัวเอง ตอนนี้ก็คืออยู่ในยุคศึกษาแล้วก็พยายามจะลุกขึ้นมา try out วิธีต่างๆ ที่ดูแลให้จิตใจของตัวเองอะอยู่ใน range ที่เป็นบวก เป็นไปในทางที่ดี แล้วก็ฝึกดีลกับความทุกข์ได้อย่างดีขึ้น แต่ในวงเล็บคือไม่ได้ reject เขานะ อยู่ด้วยกันยังไงให้มันโอเค ประมาณนี้ค่ะในช่วงนี้
อืม อืมอืมของบีเป็นในมุมคล้ายๆ แต่คนละกิริยา
กิริยายังไง
คืออย่างเจ๊ก็คือแบบว่าเหมือนกับลุกขึ้นมาดูแลให้มันดีขึ้นหาจุดเรียนรู้ต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะตอนนี้คือบีกำลังอยู่ช่วง put up a fight หรือกำลังฝืน pattern ที่เรารู้ว่าไม่ดีกับตัวเราในทุกมุม มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องแก้ไข ทั้งนิสัยที่ไม่ดี ทั้งนิสัยที่ไม่ได้ไม่ดี แต่ก็ไม่ช่วยเรา มันมีหลายอย่างนะคะ บางทีอะเราต้องรู้จักฝืนธรรมชาติ หรือฝืนความเป็นตัวเองอะไรบางอย่างด้วย ถ้าเกิดความเป็นตัวเองนั้นมันทำให้เรา
ชิบหาย
หาย มันก็ดีที่เราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราเป็น แต่เราก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดเรามีมุมที่เราเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ แต่มันไม่โอเค บางทีเป็นตัวของตัวเองมันไม่ต้องแย่เท่าเดิมตลอดกาล อ่าเออ
อ่า
มันมันซื่อสัตย์กับ value ตัวเองได้ แต่ว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาไปด้วยอ่ะ บีรู้สึกว่าตอนนี้เป็นช่วงสู้ของบี สู้ไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย อะไรไปด้วยหลายๆอย่าง ทุกอย่างทำไปเพื่ออะไร ไม่ได้เพื่อเป็นคนดี แต่เพื่อให้ตอบตัวเองได้ว่าเรารู้สึกดีกับชีวิตเรา เออ ก็จะฝากเอาไว้จริงๆแล้วเมื่อกี้อะค่ะมันมีอันนึงที่เราอยากฝากเอาไว้ แต่จะบอกว่าเป็นคำถามที่ให้แต่ละคนถามตัวเอง
อืม
แต่ไม่จำเป็นจะต้องมาเป่าประกาศให้คนรอบข้าง เพื่อนหรือสังคมรู้ก็ได้ เพราะว่าบางทีพอเราประกาศออกมาเราจะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ถามตัวเองว่าเรามีนิสัยอะไรที่ไม่ดีที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไขบ้าง จดกับตัวเองคนเดียวเลยก็ได้ว่าเอ้ยนิสัยที่ไม่โอเคของเราคือนี้นี้นี้สำคัญที่สุดคือการโปร่งใสสุดๆกับตัวเองอะเออแล้วค่อยๆหาไปเรื่อยๆทำเพื่อใครไม่ต้องทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเอง
อืมอืม ทำเพื่อตัวเอง
เพราะถ้าเกิดนิสัยมันดีมันก็พาเราไปทางที่ดีค่ะ นิสัยที่มันไม่ดีมันก็จะพาเราไปทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะจบแล้วอะ
อืม จบแล้วนะคะ
โอ๊ยหิวเหลือเกินอะ
ไปไปเดี๋ยวไปกินข้าวดูหนังกัน โอเคค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับ Self Check ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันนะคะ พวกเราก็จะสู้ไปด้วยนะคะ ยิปโซเขาก็สู้อยู่แล้วนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะกับยิบย่อย
ยิบย่อย
ข้อสุดท้ายแล้วนี่
ข้อสุดท้ายละ
ตาเจอ่านดิ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้ซ้ำ เอาโซจับเห็นปะ ถ้ามีคนอยากเป็นเพื่อนกับคุณอะไรที่เขาต้องเป็นต้องรู้ อันนั้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ามันขายมันขาย
อ่าสุดท้ายอันเดิม
อ้าว เราใส่เข้าไปในนั้นเหรอ
ใช่ปิ๊บใส่ผิดอันเดิมตลกปะอันเดิมเราอยู่ได้แค่อันเดิมหมดเลย